ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงต้นยุค เจ็ดสิบ โครงการ Apollo คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของมนุษยชาติ ในการก้าวพ้นขีดจำกัดของโลก ภารกิจนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากเพียงความต้องการทางวิทยาศาสตร์ แต่เกิดจากแรงผลักดันทางการเมืองในยุคสงครามเย็น ที่ต้องการแสดงแสนยานุภาพทางเทคโนโลยี เมื่อนีลอาร์มสตรองเหยียบลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โลกทั้งใบหยุดนิ่งเพื่อเฉลิมฉลอง แต่หลังจากภารกิจ Apollo สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สิ้นสุดลง แสงไฟที่ส่องสว่างบนดวงจันทร์ก็ดับวูบลงอย่างกระทันหัน งบประมาณที่มหาศาลและความสนใจที่หันไปหาปัญหาบนโลกทำให้ดวงจันทร์กลายเป็นเพียงความทรงจำสีซีดจางในหนังสือประวัติศาสตร์ ตลอดเวลากว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา มนุษย์ทำได้เพียงส่งยานไร้คนขับไปสำรวจห่างๆ ในขณะที่รอยเท้าของนักบินอวกาศ สิบสอง คนแรก ค่อยๆ ถูกลบเลือนด้วยกาลเวลา อย่างไรก็ตาม มรดกที่แท้จริงของ Apollo ไม่ใช่แค่ธงที่ปักอยู่ แต่มันคือการวางรากฐานทางธรณีวิทยาอวกาศ หินดวงจันทร์ที่นำกลับมา ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดของโลกโดยสิ้นเชิง เราพบว่าดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงก้อนหินที่ตายแล้ว แต่มันคือพยานวัตถุชิ้นสำคัญของระบบสุริยะ ความรู้เหล่านี้ถูกบ่มเพาะผ่านนักวิทยาศาสตร์รุ่นต่อรุ่น จนกระทั่งเทคโนโลยีเซ็นเซอร์สมัยใหม่ ค้นพบร่องรอยของน้ำแข็งในหลุมอุกกาบาตที่มืดมิดบริเวณขั้วใต้ การค้นพบนี้เปรียบเสมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองไฟที่จวนจะดับทำให้ความปรารถนาที่จะกลับไปดวงจันทร์ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง เพราะน้ำหมายถึงอากาศสำหรับหายใจ และเชื้อเพลิงสำหรับการเดินทางที่ไกลกว่าเดิม มรดกของ Apollo จึงเปลี่ยนจากความสำเร็จครั้งเดียว กลายเป็นพิมพ์เขียวที่รอการต่อยอดในยุคสมัยใหม่ เพื่อยกระดับจากการแค่ไปเยือน สู่การตั้งถิ่นฐานอย่างยั่งยืน หากจะเข้าใจจุดกำเนิดของ Artemis เราต้องย้อนกลับไปมองเงาของยักษ์ใหญ่อย่างโครงการ Apollo ภารกิจที่เริ่มต้นจากความท้าทายของประธานาธิบดี จอห์น เอฟ เคนเนดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ประกาศว่าสหรัฐจะพามนุษย์ไปลงจอดบนดวงจันทร์ และกลับสู่โลกอย่างปลอดภัยภายในทศวรรษนั้น คำประกาศนั้นไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่คือเดิมพันสูงสุดในยุคสงครามเย็น เมื่อภารกิจ Apollo สิบเอ็ด ประสบความสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โลกทั้งใบดูเหมือนจะเล็กลง และขีดจำกัดของมนุษย์ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ทว่าหลังจากการมาเยือนของมนุษย์ทั้งหมด หก ภารกิจ และนักบินอวกาศ สิบสอง คน ภารกิจสุดท้ายคือ Apollo สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ปิดฉากลงพร้อมกับการก้าวเท้าออกจากดวงจันทร์ของยูจีนเซอร์แนน ผู้ทิ้งข้อความไว้ว่า เราจะกลับมาพร้อมด้วยสันติภาพและความหวังเพื่อมวลมนุษยชาติ แต่คำว่าจะกลับมากลับกลายเป็นช่องว่างที่ยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี มรดกที่ Apollo ทิ้งไว้ในช่วงแรกจึงเต็มไปด้วยความย้อนแย้ง ในด้านหนึ่งมันคือความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์ แต่ในอีกด้านหนึ่งมันกลายเป็นกำแพงที่สูงชันจนยากจะมีใครก้าวข้ามได้ งบประมาณมหาศาลที่เคยทุ่มลงไป ถูกดึงกลับไปใช้ในการแก้ปัญหาบนโลก และเศรษฐกิจที่ผันผวน นาซาเปลี่ยนทิศทางจากการสำรวจดวงจันทร์ไปสู่การสร้างกระสวยอวกาศ เพื่อเน้นการขนส่งในวงโคจรต่ำของโลก และการสร้างสถานีอวกาศนานาชาติทำให้ดวงจันทร์กลายเป็นเพียงจุดสว่างบนท้องฟ้า ที่ผู้คนมองดูด้วยความโหยหามากกว่าความทะเยอทะยาน ในช่วงเวลาแห่งความเงียบเหงานั้น มรดกทางวิทยาศาสตร์ของ Apollo กลับทำงานอย่างหนัก หินดวงจันทร์และข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่นักบินยุคนั้นทิ้งไว้ ได้กลายเป็นคัมภีร์หลัก ข้อมูลเหล่านี้บอกเราว่า ดวงจันทร์ไม่ได้เป็นเพียงดาวเคราะห์ที่ตายแล้ว แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะ และที่สำคัญที่สุดคือ การค้นพบเบาะแสว่าขั้วของดวงจันทร์อาจมีน้ำแข็งซ่อนอยู่ การวิเคราะห์ข้อมูลจากยุค Apollo ใหม่ด้วยเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยขึ้นทำให้ความเชื่อเดิมๆเปลี่ยนไป และความหวังในการกลับไปตั้งถิ่นฐาน เริ่มถูกพูดถึงอีกครั้งในวงกว้าง ไม่ใช่แค่การไปปักธงแล้วกลับ แต่เป็นการไปเพื่ออยู่ มรดกของ Apollo จึงเป็นทั้งแรงกดดันที่คอยตั้งคำถามกับคนรุ่นหลังว่า เราสูญเสียความสามารถนั้นไปแล้วหรือ และเป็นแรงบันดาลใจที่บอกว่า ถ้าเราเคยทำได้เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ด้วยคอมพิวเตอร์ที่มีความจำน้อยกว่าเครื่องคิดเลขในปัจจุบัน วันนี้เราย่อมต้องทำได้ดียิ่งกว่า การกลับไปสู่ดวงจันทร์ครั้งใหม่ ต้องการอัตลักษณ์ที่ทรงพลังมากกว่าแค่การเรียกชื่อภารกิจตามตัวเลข นาซาจึงได้เลือกชื่อ Artemis ซึ่งตามตำนานเทพกรนำกรีก เธอคือเทพีแห่งดวงจันทร์ การล่าสัตว์ และผู้คุ้มครองสตรี ที่สำคัญที่สุดคือ เธอเป็นน้องสาวฝาแฝดของ Apollo การเลือกชื่อนี้คือการสื่อสารทางการเมืองและสังคมที่มีความหมายลึกซึ้งที่สุดเท่าที่องค์กรอวกาศเคยทำมา เพราะในยุค Apollo นักบินอวกาศทุกคนคือนิยามของชายผิวขาวที่เป็นอดีตนักบินรบ ซึ่งสะท้อนบริบทสังคมในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่สำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โลกไม่ได้เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป ชื่อ Artemis ถูกใช้เป็นหัวหอกในการรณรงค์ว่า คราวนี้เราจะไปด้วยกันทุกคน ภารกิจนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถูกออกแบบมาเพื่อส่งผู้หญิงคนแรก และคนผิวสีคนแรกลงไปสัมผัสพื้นผิวดวงจันทร์ การใช้ชื่อเทพีผู้หญิงจึงเป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่าอวกาศเป็นพื้นที่แห่งความเท่าเทียม การเปลี่ยนจากชื่อพี่ชาย Apollo มาเป็นน้องสาว Artemis สื่อถึงการพัฒนาที่นุ่มนวลกว่า แต่แข็งแกร่งกว่า และมีความเป็นสากลมากขึ้น นอกจากมิติทางสังคม ชื่อ Artemis ยังเป็นสัญลักษณ์ของการล่า หรือการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ในที่ที่ไม่เคยมีใครไปถึง เช่นขั้วใต้ของดวงจันทร์ Artemis ในตำนาน คือพรานผู้ปราดเปรียวและแม่นยำ ชื่อนี้ยังช่วยสร้างแบรนด์ Artemis Generation ให้กับเด็กและเยาวชนทั่วโลก เพื่อสร้างความรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้กำลังมองดูประวัติศาสตร์ที่จบไปแล้ว แต่กำลังเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่กำลังเขียนขึ้นใหม่ ชื่อของเทพีองค์นี้จึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมต่ออดีตอันรุ่งโรจน์ของพี่ชาย เข้ากับอนาคตที่เปิดกว้างและยั่งยืนของน้องสาว กลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่มนุษย์จะไม่ได้ไปเยือนดวงจันทร์ในฐานะผู้มาเยือนชั่วคราว แต่จะไปในฐานะลูกหลานของโลกที่พร้อมจะปรับตัวและตั้งถิ่นฐาน ภายใต้แสงจันทร์ที่เธอดูแล เมื่อแรงบันดาลใจจากอดีตและชื่อที่เปี่ยมด้วยความหมายพร้อมแล้ว สิ่งที่ต้องตามมาคือกลไกที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง ในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ วงการอวกาศโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากการที่อวกาศไม่ได้เป็นสมรภูมิของรัฐบาลเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่กลายเป็นพื้นที่ทางธุรกิจ แรงขับเคลื่อนใหม่ของ Artemis จึงเกิดขึ้นจากส่วนผสม สาม ส่วนหลัก ได้แก่ เทคโนโลยีจรวดขนาดหนัก ยานอวกาศสำหรับมนุษย์ในอวกาศห้วงลึก และความร่วมมือกับภาคเอกชน
หัวใจสำคัญแรกคือการพัฒนาจรวด S L S Space Launch System ซึ่งเปรียบเสมือนบุตรชายของจรวด Saturn V ในยุค Apollo แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด S L S ถูกออกแบบมาให้เป็นจรวดที่ทรงพลังที่สุดในโลก โดยมีเป้าหมายเดียว คือการส่งสัมภาระและมนุษย์ออกนอกวงโคจรต่ำของโลก L E O ซึ่งเป็นสิ่งที่กระสวยอวกาศรุ่นเก่าทำไม่ได้ แรงขับเคลื่อนมหาศาลนี้จำเป็นต่อการพาเราข้ามเขตแดนที่ปลอดภัยของโลก มุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ภายในระยะเวลาไม่กี่วัน ควบคู่ไปกับยาน Orion ซึ่งเป็นยานที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อให้ทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของอวกาศห้วงลึก ไม่ว่าจะเป็นรังสีคอสมิก หรือความร้อนมหาศาลขณะพุ่งกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลก ด้วยความเร็วสูงกว่ายานโคจรรอบโลกทั่วไป
แรงขับเคลื่อนที่ สอง คือการเปลี่ยนผ่านจากการทำเองทั้งหมดของ NASA สู่การเป็นผู้จ้างวานและพันธมิตร การเกิดขึ้นของบริษัทอย่าง SpaceX Blue Origin และบริษัทอวกาศเชิงพาณิชย์อื่น ๆ ได้เปลี่ยนโฉมหน้าการผลิต และการคิดค้นนวัตกรรม จรวดที่ใช้ซ้ำได้ของเอกชน ช่วยลดต้นทุนการส่งเข้าสู่อวกาศลงอย่างมหาศาลทำให้โครงการ Artemis ไม่ต้องแบกรับงบประมาณที่สูงจนเกินไปเหมือนในอดีต ยิ่งไปกว่านั้น ยุทธศาสตร์การสร้าง Lunar Gateway สถานีอวกาศที่โคจรรอบดวงจันทร์ ยังเป็นแรงขับเคลื่อนที่ช่วยให้นักบินอวกาศมีจุดพักอาศัยถาวรทำให้การเดินทางไปกลับพื้นผิวดวงจันทร์มีความยืดหยุ่นและปลอดภัยมากขึ้น แรงขับเคลื่อนใหม่นี้ไม่ได้มองดวงจันทร์เป็นเพียงเป้าหมายสุดท้าย แต่มองว่าเป็นสนามทดสอบหรือ test bed ความล้มเหลวและความสำเร็จที่เกิดขึ้นที่นี่ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการขับเคลื่อนมนุษยชาติ ไปยังเป้าหมายที่ไกลกว่าเดิม นั่นคือ ดาวอังคาร Artemis จึงเป็นนกลไกที่ไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความรักชาติเพียงอย่างเดียว แต่ขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ทางเศรษฐกิจ วิทยาศาสตร์ และการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในอนาคต
ในยุคปัจจุบัน โครงการ Artemis ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดที่ถกเถียงกันในห้องประชุมสภา หรือภาพเรนเดอร์สวยงามอีกต่อไป แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานขนาดมหึมาที่กำลังทำงานอยู่จริง ทั้งในศูนย์ควบคุมภารกิจ พื้นที่ทดลองกลางทะเลทราย และในวงโคจรอวกาศ ยุคนี้คือยุคแห่งการพิสูจน์ ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุด ระหว่างความฝันในอดีต กับความจริงในอนาคต
ความสำเร็จที่จับต้องได้ที่สุดในยุคนี้ คือภารกิจ Artemis หนึ่ง ที่เสร็จสิ้นไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการทดสอบระบบบูรณาการระหว่างจรวด Space Launch System และยาน Orion ในสภาวะจริง การที่จรวด S L S ทะยานขึ้นจากฐานปล่อย สามสิบเก้าบี ที่แหลมคานาเวรัลไม่ใช่แค่การปล่อยจรวดทั่วไป แต่เป็นการประกาศว่ายักษ์ใหญ่ได้ตื่นขึ้นแล้ว จรวดลำนี้ให้แรงขับดันมหาศาลกว่า แปดจุดแปด ล้านปอนด์ ซึ่งมากกว่าจรวด Saturn V ในยุค Apollo ซะอีก ภารกิจนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าระบบการนำส่งสัมภาระหนักและยานพาหนะสำหรับมนุษย์ สามารถทนทานต่อสภาวะรุนแรงขณะออกจากโลก และที่สำคัญที่สุดคือการทดสอบ Heat Shield โล่กันความร้อนของยาน Orion ขณะพุ่งกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วเกือบ สี่หมื่น กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสร้างความร้อนสูงถึง สองพันแปดร้อย องศาเซลเซียส การที่ยานกลับมาได้อย่างปลอดภัย คือใบเบิกทางให้มนุษย์ก้าวขึ้นไปยานลำนี้ ปัจจุบันเรากำลังก้าวเข้าสู่ Artemis สอง ซึ่งจะเป็นครั้งแรกในรอบกว่าครึ่งศตวรรษที่มีหัวใจของมนุษย์เต้นอยู่ภายใต้แสงของดวงจันทร์ในระยะใกล้ นักบินอวกาศ สี่ คน ได้แก่ Reid Wiseman Victor Glover Christina Koch และ Jeremy Hansen จากแคนาดา คือตัวแทนของคนทั้งโลกที่ถูกเลือกมาเพื่อภารกิจ Flyby หรือการบินอ้อมดวงจันทร์ ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งในเชิงจิตวิทยาและเทคนิค เพราะจะเป็นการทดสอบระบบประคองชีพ หรือ Environmental Control and Life Support System E C L S S อย่างเต็มรูปแบบ นักบินจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่จำกัดนานกว่า สิบ วัน เพื่อยืนยันว่ามนุษย์สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จริงในอวกาศห้วงลึกที่มีรังสีรุนแรง และห่างไกลจากความช่วยเหลือของโลก การคัดเลือกนักบินที่มีความหลากหลาย ทั้งเพศและเชื้อชาติ ยังเป็นการตอกย้ำว่า Artemis คือภารกิจของมนุษยชาติ ไม่ใช่ของชาติใดชาติหนึ่งเพียงลำพัง สิ่งที่ทำให้ยุคปัจจุบันของ Artemis แตกต่างจากยุคสมัยของรัฐบาลในศตวรรษที่ ยี่สิบ อย่างสิ้นเชิง คือโมเดลการทำงานแบบ Public-Private Partnership หรือการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน NASA ไม่ได้สร้างทุกอย่างเองอีกต่อไป แต่เปลี่ยนบทบาทเป็นผู้ซื้อบริการ ซึ่งช่วยกระตุ้นให้นวัตกรรมเกิดความรวดเร็วและราคาถูกลง ตัวละครหลักที่เข้ามาเปลี่ยนเกมคือ SpaceX ของ Elon Musk กับยาน Starship ภายใต้สัญญา Human Landing System H L S ยาน Starship จะถูกนำมาปรับใช้เป็นพาหนะในการพานักบินอวกาศ ลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ในภารกิจ Artemis สาม ความท้าทายในปัจจุบันคือ การทำให้ Starship สามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอวกาศได้ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีการใช้จริงในระดับนี้มาก่อน หากทำสำเร็จมันจะปฏิวัติการเดินทางอวกาศ เพราะจะทำให้เราสามารถส่งยานอวกาศขนาดใหญ่ยักษ์ไปยังดาวเคราะห์ดวงอื่นได้ โดยไม่ต้องสร้างจรวดที่ใหญ่เกินขนาดจากบนโลก นอกจาก SpaceX แล้ว บริษัทอย่าง Blue Origin ของ Jeff Bezos ก็ได้รับคัดเลือกให้พัฒนาระบบลงจอดทางเลือกที่ สอง เพื่อให้แน่ใจว่าโครงการจะไม่มีจุดอ่อน หากบริษัทใดบริษัทหนึ่งประสบปัญหา ในขณะที่สายตาคนส่วนใหญ่มองไปที่พื้นผิวดวงจันทร์ แต่ในยุคปัจจุบัน NASA และพันธมิตรนานาชาติ E S A J S A C S A กำลังเร่งสร้าง Lunar Gateway ซึ่งเป็นสถานีอวกาศขนาดเล็ก ที่จะโคจรรอบดวงจันทร์ในวงโคจรแบบพิเศษ ที่เรียกว่า Near Rectilinear Halo Orbit N R H O สถานีนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่พัก แต่มันคือประตูชัย Gateway ที่จะเชื่อมต่อระหว่างโลก ดวงจันทร์ และอวกาศขั้วลึก ปัจจุบัน โมดูลหลักอย่าง P P E Power and Propulsion Element และ Halo Habitation and Logistic Outpost กำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างและเตรียมพร้อมปล่อยสู่ห้วงอวกาศ Gateway จะทำหน้าที่เป็นท่าเรือให้นักบินอวกาศจากโลกมาแวะพัก ก่อนจะเปลี่ยนไปขึ้นยานลงจอด Lander เพื่อลงสู่พื้นผิวดวงจันทร์ และยังเป็นห้องแลบที่ตั้งอยู่ในจุดที่ได้รับรังสีคอสมิกโดยตรง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์กำลังใช้ข้อมูลนี้เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจดาวอังคารในอนาคต การมีเกตเวย์หมายความว่ามนุษย์จะมีที่มั่นถาวรในวงโคจรดวงจันทร์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ทำให้การสำรวจดวงจันทร์ไม่ใช่แค่การแวะไปเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว แต่เป็นการสร้างอิทธิพลของมนุษย์เหนือดาวบริวารดวงนี้อย่างแท้จริง เป้าหมายสุดท้ายของโครงการนี้ไม่ใช่แค่การพานักบินอวกาศไปเดินเล่นบนดวงจันทร์ เพื่อถ่ายภาพเก็บตัวอย่างแล้วกลับบ้าน แต่คือการสร้างเศรษฐกิจดวงจันทร์ Lunar Economy และการทำให้ดวงจันทร์เป็นบ้านหลังที่สองที่พึ่งพาตนเองได้ ภาพในอนาคตหลังปี สองพันสามสิบ คือการจัดตั้ง Artemis Base Camp บริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ ทำไมต้องเป็นขั้วใต้ เพราะนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่มืดมิดและหนาวเย็นที่สุด แต่กลับมีน้ำแข็งซ่อนอยู่ในหลุมอุกกาบาต น้ำคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในจักรวาล มันสามารถแยกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน เพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงจรวดและอากาศหายใจได้ การที่มนุษย์สามารถอาศัยทรัพยากรในที่เกิดเหตุ หรือ In situ Resource Utilization หรือ I S R U จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้การตั้งถิ่นฐานมีความยั่งยืน Base Camp จะประกอบด้วยที่พักอาศัยที่สามารถป้องกันรังสีและอุกกาบาตขนาดเล็กได้ Habitats ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย และโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งแสงนิรันดร์ Peaks of Eternal Light ซึ่งเป็นจุดที่แสงอาทิตย์ส่องถึงเกือบตลอดเวลา เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับฐานทัพ ในระยะยาวเราจะได้เห็นการใช้หุ่นยนต์อัจฉริยะ และเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ ทรี ดี Printing ที่ใช้ดินดวงจันทร์ Regolith มาเป็นวัสดุในการก่อสร้างอาคารและถนน ลดภาระในการขนส่งวัสดุหนัก ๆ จากโลก ดวงจันทร์จะเปลี่ยนจากสถานีวิจัย ไปสู่ชุมชนขนาดเล็ก มีนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และอาจรวมถึงศิลปิน ที่ไปใช้ชีวิตเพื่อสร้างสรรค์ผลงานจากมุมมองนอกโลก
เมื่อมีมนุษย์ไปอยู่ประจำการ ธุรกิจจะตามมา อนาคตของ Artemis จะนำไปสู่การเปิดเสรีทางการค้าในอวกาศ ดวงจันทร์อุดมไปด้วยแร่ธาตุหายาก และฮีเลียม สาม ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่สะอาดและทรงพลังสำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันในอนาคตบนโลก แม้ว่าการขุดเหมืองเชิงพาณิชย์อาจจะดูเหมือนเรื่องไกลตัว แต่บริษัทเอกชนหลายแห่งกำลังพัฒนาระบบขุดเจาะและสกัดแร่ เพื่อขายคืนให้กับ NASA หรือหน่วยงานอวกาศอื่น ๆ ในรูปแบบของบริการน้ำและเชื้อเพลิง นอกจากนี้ดวงจันทร์ยังจะกลายเป็นศูนย์กลางของการสื่อสารและการนำทาง LunaNet ซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนระบบ จี พี เอส และอินเทอร์เน็ตบนดวงจันทร์ เพื่อรองรับการจราจรของยานอวกาศที่จะหนาแน่นขึ้นในอนาคต การสร้างท่าเรืออวกาศบนดวงจันทร์จะทำให้ต้นทุนการเดินทางไปที่ต่างๆ ในระบบสุริยะถูกลงอย่างมหาศาล เพราะการปล่อยจรวดจากดวงจันทร์ที่มีแรงโน้มถ่วงเพียงหนึ่งใน หก ของโลกนั้น ง่ายกว่าการปล่อยจากโลกมาก ดวงจันทร์ในอนาคตจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของมนุษยชาติในอวกาศห้วงลึก
ทุกสิ่งที่เราทำในโครงการ Artemis ตั้งแต่การสร้างฐานทัพ การขุดน้ำแข็ง ไปจนถึงการใช้ชีวิตบนเกตเวย์ ทั้งหมดนี้คือการเตรียมตัวสำหรับภารกิจดาวอังคาร Moon to Mars การเดินทางไปดาวอังคารต้องใช้เวลาเดินทางนานถึง หกถึงเก้า เดือน และต้องติดอยู่ที่นั่นอีกหลายปี กว่าที่วงโคจรจะเอื้ออำนวยให้กลับโลกได้ มนุษย์ไม่สามารถกระโดดไปดาวอังคารได้เลย โดยไม่เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดบนดวงจันทร์ก่อน
บนดวงจันทร์เราจะได้ทดสอบระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ ที่จะช่วยย่นระยะเวลาเดินทางไปดาวอังคารให้สั้นลง เราจะได้เรียนรู้วิธีรักษาสุขภาพของนักบินอวกาศในสภาวะแรงโน้มถ่วงต่ำและการถูกตัดขาดจากโลกเป็นเวลานาน ในช่วงทศวรรษ สองพันสี่สิบ หากทุกอย่างเป็นไปตามแผน เราจะได้เห็นยานอวกาศขนาดมหึมา ที่ถูกประกอบขึ้นที่สถานีเกตเวย์รอบดวงจันทร์ ทะยานออกสู่ห้วงลึก มุ่งหน้าไปยังดาวสีแดง โดยมีรอยเท้าบนดวงจันทร์เป็นเครื่องยืนยันว่า มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ถูกจองจำอยู่แค่บนโลกใบเดียวอีกต่อไป
Artemis จึงเป็นบทประพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติในศตวรรษนี้ เป็นการเปลี่ยนผ่านจากยุคการค้นพบ ไปสู่ยุคการใช้ชีวิตในอวกาศ The Multiplanetary Era ซึ่งจะส่งผลต่อวิวัฒนาการของมนุษย์ไปอีกหลายพันปีข้างหน้าครับ